วันนี้เราจะเล่าให้ฟังหมดเลยนะว่าทำไมเราถึงเลือกใช้เรา set up ยังไงนะคะ แล้วก็มันมีประโยชน์ต่อตัวเรายังไงบ้าง สวัสดีค่ะ ในที่สุดก็ได้ฤกษ์มาทำคลิปนี้สักทีนะคะ เป็นคลิปที่คนขอเราเยอะมากนะ รวมถึงบอกไว้นานมากแล้วเหมือนกันว่าเราจะทำนะคะ ในที่สุดก็ได้มาทำสักทีนะคะ นั่นก็คือคลิป bullet journal ของเรานั่นเองนะคะ วันนี้เราจะเล่าให้ฟังหมดเลยนะว่าทำไมเราถึงเลือกใช้เรา set up ยังไงนะคะ แล้วก็มันมีประโยชน์ต่อตัวเรายังไงบ้างคำถามที่คนถามค่อนข้างเยอะนะคะ ถามว่าทำไมเราถึงเลือกใช้ bullet journal แทนที่จะเป็น planner ธรรมดานะคะคำตอบก็คือ bullet journal เนี่ยมันตอบโจทย์ชีวิตเรามากกว่านะคะ คือณตอนนี้ชีวิตของเราเนี่ยจะมีทั้งเรื่องงานคนไข้และการเรียนนะคะสามอย่างเนี้ยทีนี้ planner ทั่วๆไปเนี่ยมันไม่ได้ตอบโจทย์ลักษณะการใช้ชีวิตของเราขนาดนั้นนะคะ ดังนั้น bullet journal เนี่ยข้อดีของมันก็คือเราสามารถ custom ได้ตามรูปแบบของเราใช่ไหม อันที่สองคือมันสามารถปรับเปลี่ยนได้ตลอดเวลานะคะ อย่างที่บอกว่าตั้งแต่ต้นเดือนจนถึงเดือนเนี้ยซึ่งเป็นเดือนสี่นะคะ มีการปรับ bullet journal มาเรื่อยๆ ซึ่งก็คิดว่าทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้นเยอะนะคะ มันดีกว่าการใช้ planner ทั่วไปเนาะ ที่สามคือเราสามารถตกแต่งได้ให้มันน่ารักเท่าไหร่ก็ได้นะคะ แต่ว่าตรงนี้อยากจะเน้นไว้ว่า bullet journal เนี่ยมันไม่จำเป็นจะต้องน่ารักเสมอไปนะ คือบางเดือนเราก็ไม่ได้ตกแต่งเลยก็มีเนาะ ฉะนั้นก็ไม่ต้องกังวลว่ามันจะสวยหรือไม่สวยนะคะ เอาแค่ว่าเราใช้งานมันได้คล่องแคล่ว แล้วก็เหมาะสมกับชีวิตเราช่วยทำให้เราจัดการชีวิตได้ดีขึ้นเท่านั้นก็พอค่ะ อันถัดมาก็คือ bullet journal เราของเราเป็นยี่ห้ออะไรนะคะ เป็นสมุดของยี่ห้อนี้นะคะ ขออนุญาตไม่อ่านแล้วกันเนาะ
Leuchtturm.
ราคาเนี่ยของแบรนด์เนี้ยมันจะค่อนข้างสูงนิดนึง มันจะอยู่ที่ประมาณ เก้าร้อย กว่าบาทถึง หนึ่งพัน กว่าบาทนะคะ มันเป็นปกหนังนะคะที่มีความนุ่มนิ่มแล้วก็สีน่ารักมากๆนะคะ น่าใช้มากๆ อันที่สองคือเนื้อกระดาษเขาดีมากนะคะ เวลาเขียนแล้วก็มันไม่ซึมทะลุไปอีกฝั่งหนึ่งนะ เป็นรูปแบบ dot นะคะ เป็นรูปแบบ dot เนี่ยมันทำให้เราขีดเส้นได้ตรงขึ้น แล้วก็ custom ได้ง่ายขึ้นนะคะ อันที่สามคือมันสามารถเปิดได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา อันนี้เป็น requirement สำคัญของเรามาก ฟังก์ชันหนึ่งที่เราชอบของเขาก็คือเขามีเหมือนช่องใส่ด้านท้ายนะคะทำให้เราสามารถใส่สติกเกอร์หรือว่าเอกสารเล็กๆน้อยๆเข้าไปที่ท้ายสมุดได้ แล้วก็มีฟังก์ชันอื่นๆของเล่มนี้ก็คือมีสายรัดแบบนี้นะ ส่วนอันนี้มันเรียกว่า pen holder นะคะ อันนี้เราซื้อมาติดเพิ่มเองนะ ยี่ห้อเดียวกันเลยนะคะ ราคาประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทนะคะ ทันทำให้เราสามารถสอดปากกาชิ้นเล็กๆลงไปได้นะคะ ซึ่งอันนี้ทุกคนก็ไม่ต้องซื้อตามเราก็ได้นะคะ ไปซื้อยี่ห้อไหนก็ได้แบรนด์ไหนก็ได้ ที่แค่ว่าเราชอบแล้วเราก็อยากใช้มันแค่นั้นเองนะคะ ทีนี้มาถึงด้านใน bullet journal ของเราบ้างว่าข้างในเราทำอะไรไว้บ้างนะ part แรกเนี่ยก็จะไม่มีอะไรมากนะคะ ก็จะเป็นเขียนชื่อเนาะเราอาจจะมี post it อะไรแปะเอาไว้หน้านี้นิดหน่อยในกรณีที่เราเขียนแบบเร็วๆนะคะ หน้าถัดมาอันนี้จริงๆแล้วมันเป็นพวกสารบัญนะ แต่ว่าเราไม่ได้ใช้นะคะ เพราะว่าไม่ได้มีอะไรที่จะต้องเป็นสารบัญขนาดนั้นนะคะ ก็เลยส่วนนี้ก็จะติดเป็นงานสัมมนาที่เกิดขึ้นในในปีนี้นะคะ แล้วก็อันไหนทำเสร็จแล้วก็ติ๊กไป ส่วนหน้าถัดมาก็จะเป็น patient list นะคะ ก็คือรวมรายชื่อคนไข้ทั้งหมดที่เราโฮไว้เนาะทีนี้เข้ามาถึงส่วนที่เป็น bullet journal จริงๆแล้วนะ อันนี้จะเป็นส่วนของ log นะ เราจะเขียนวันที่ลงมาตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่สุดท้าย แบ่งเป็นฟากซ้ายกับฟากขวานะคะ ฟากซ้ายเนี่ยเราตั้งใจไว้ว่าจะเอาไว้ลงพวกอีเวนต์ต่างๆที่เป็นงานส่วนตัวของเรา อย่างเช่นเรานัดเพื่อนนัดทำนู่นทำนี่หรืออะไรอย่างเงี้ย จะลงไว้ในส่วนฝั่งซ้ายนะคะ ส่วนฝั่งขวาเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของ academic ทั้งหมด อย่างเช่นอาจารย์ท่านไหนลงตรวจงานเพิ่มวันไหน หรือว่ามีงานที่จะต้องส่ง มีอีเวนต์ มีสัมมนาที่ต้องเข้าก็จะลงมาอยู่ด้านขวา ซึ่งอันนี้มันทำให้เราเห็นภาพรวมคร่าวๆว่าเดือนนั้นเรายุ่งขนาดไหน ทีนี้หน้าถัดมานะคะ ก็จะเป็นส่วนของ schedule รายวันแล้ว หน้าหนึ่งเนี่ยเราจะแบ่งเป็นเป็นสองหน้าคู่ เพราะว่าเดี๋ยวนี้งานเราเริ่มเยอะนะคะ แล้วเราอยากให้มันไม่อัดแน่นกันจนเกินไป ทีนี้มาดูว่าเป็นยังไงบ้าง ด้านบนเนี่ยเราจะเขียนเป็น week นะคะ week ที่หนึ่ง week ที่สอง week ที่สาม week ที่สี่ ที่เราต้องเขียนเป็น week ที่เท่าไหร่เนี่ยเป็นเพราะว่าอาจารย์บางท่านเนี่ยลงตรวจเฉพาะบาง week เท่านั้น ถัดมาก็คือเป็นส่วนของวัน โดยเราจะขึ้นเนี่ยเป็นวันจันทร์เสมอ แล้วก็เสาร์อาทิตย์อยู่คู่กันเนาะ จะไม่ได้เริ่มด้วยวันอาทิตย์นะ ช่องแรกเนี่ยจะเป็นช่องที่เป็นคาบเช้ากับคาบบ่ายนะคะ แบ่งครึ่งกัน แล้วก็ตรงมุมของตรงนี้ค่ะ จะเขียนเป็นรายชื่ออาจารย์ที่ลงตรวจในณวันนั้นๆ คาบนั้นๆนะคะ มันจะได้ง่ายต่อการนัดคนไข้ พอพอบรรทัดถัดมาใช่ไหมทุกคนจะเห็นว่าด้านล่างของเราอ่ะมียึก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 เป็นช่องเอาไว้แยกออกมานะคะ เดี๋ยวเราจะบอกอีกทีว่าช่องนี้มีไว้ทำไม จริงๆแล้วมันมีที่มานะช่องนี้ เรามาดูช่องด้านล่างสุดก่อนนะคะ ช่องด้านล่างสุดเป็นแค่ช่องโล่งๆธรรมดาค่ะ อันนี้หลักๆเลยก็คือจะจดเป็น bullet นะคะ เพื่อทำ to do list ของแต่ละวัน ก็จะไม่ได้มี system ในการจดอะไรมากนะคะ ก็คือจดทุกอย่างที่จะต้องทำในวันนั้นนะคะ ให้ละเอียดที่สุดเพื่อที่ว่าเราจะได้เหมือนจัดการเวลาได้ แล้วก็เห็นภาพโดยรวมของแต่ละวันว่าเหมือนวันนั้นเรายุ่งมากแค่ไหน เป็นเพราะว่า to do list รายเดือนของเราอะค่ะ ในแต่ละวันมันเยอะมากใช่ไหม จริงๆงานเราไม่ได้เยอะขนาดนั้น แต่ว่าเราเขียนละเอียดมาก มันเลยมีปัญหาที่ว่าบางทีเราไม่สามารถจัดลำดับความสำคัญของงานได้นะคะ ว่างานนี้จริงๆแล้วมันจะต้องเสร็จวันนี้เท่านั้นอย่างเงี้ย เช่น deadline หรือว่าอาจารย์ท่านนี้มาแค่วันนี้เราต้องขอลายเซ็นอาจารย์อะไรอย่างเงี้ย คือช่องนี้มันเอาไว้ใส่งานที่สำคัญที่สุดสามงานนะคะ ซึ่งถ้าวันไหนไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็แสดงว่างานวันนั้นมันก็เป็นงานจิปาถะนะคะ ไม่ได้มี สลักสำคัญอะไร แต่ถ้าวันไหนมีเราก็จะมองช่องนี้ก่อนเป็นช่องแรกนะคะ ว่าโอเค วันนี้เราต้องทำสิ่งนี้ให้เสร็จนะคะ หลังจาก week ที่ สี่ หรือ week ที่ ห้า ไปแล้วเนี่ย หน้าเนี้ยก็จะเป็น reflect ของเดือนนั้นนะคะ ว่าเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเราอยากจะปรับปรุงอะไรขึ้นมาบ้าง หรือเราประสบความสำเร็จอะไรบ้าง เป็นเรื่องของ feeling และความรู้สึกนะคะ เพื่อที่ว่าเวลาเราเวลาเรากลับมาดูเนี่ยเราจะได้รู้ว่าอ๋อโอเค เดือนที่แล้วเนี่ยเราพลาดอะไรไปบ้างนะคะ เราอยากจะปรับตรงไหนบ้าง พอเราทำไปสักพักเนี่ยเราพบว่าเวลาเรานัดคนไข้เนี่ยส่วนใหญ่เราจะนัดเป็นเดือนละครั้งเนาะเพราะว่างานจัดฟันเนี่ยก็จะมัน สี่ถึงหก สัปดาห์ ปัญหามันอยู่ที่ว่าพอเราทำเป็นตารางราย week อย่างนี้ทำให้เรานัดคนไข้ยากขึ้นเพราะทุกครั้งที่เรานัดอะเราต้องมานั่งเปิดว่าโอเค อันนี้ผ่านไป หนึ่ง สัปดาห์ สอง สัปดาห์ สาม สัปดาห์ สี่ สัปดาห์แล้วค่อยเขียนลงไปอย่างเงี้ยก็เลยเพิ่มอีก section หนึ่งขึ้นมาเป็น section รายสัปดาห์ สอง อันติดกันนะคะ เพื่อที่ว่าเราจะได้นัดคนไข้ในแต่ละเดือนได้ถูกว่าเรานับบวกไปอีกกี่ week กี่ week อะไรเงี้ยมันทำให้เรานัดคนไข้ได้เร็วขึ้นนะคะ มาถึงเรื่องวิธีการ set up แล้วก็การตกแต่งบ้างนะคะ อันนี้จริงๆเราไม่ค่อยอยากทำเท่าไหร่แต่ว่าเผื่อมีคนถามเนาะก็คือเราจะเขียนแล้วก็ตีตารางด้วยปากกาสีดำนะคะ ปากกาสีดำเนี่ยเราก็จะใช้หัวประมาณจุดสามนะ ยี่ห้อที่เราใช้ก็จะมีอยู่ สอง ยี่ห้อนะคะ Renaissance นะ เป็น Micro Scale ศูนย์จุดสาม นะคะ อีกยี่ห้อหนึ่งก็จะเป็น Muji นะ ส่วนไฮไลท์ที่เอาไว้ปาดด้านบนนะคะ ก็จะใช้เป็นไฮไลท์ทั่วๆไปเลย แต่ว่าไม่เอาสีสะท้อนแสงเนาะอ๋อ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เราปรับขึ้นมาเพิ่มคือ เนื่องจากว่าเราจะต้องเขียนอาจารย์ที่ลงทุกวันนะคะ เราก็เลยทำเป็นสติกเกอร์นะคะ เล็กๆแบบนี้นะ แล้วก็เขียนเป็นรายชื่ออาจารย์แต่ละท่านเอาไว้ลงวันไหนวันไหนนะคะ แล้วก็เอาไปแปะไว้ที่แต่ละวัน ซึ่งทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้นเยอะในการนัดคนไข้ แล้วก็เวลามีอาจารย์ท่านไหนลาเนี่ยเราก็แค่กากบาทตรงนั้นออกไปนะคะ ส่วนที่เป็นวันที่นะคะ ก็จะใช้ปากกาเมจิกหัวใหญ่เนาะเพื่อให้มันเด่นขึ้น ส่วนอันนี้ก็จะเป็น Post-it ที่เราได้มาจากพารากอนนะคะ เป็น Post-it ที่เขาเขียนวันที่เอาไว้ แล้วก็แบ่งช่องเอาไว้แล้วแบบนี้นะ พอเอามาติดใน bullet journal ของเราแล้วมันทำให้ดูน่ารักดีนะคะ ก็เลยชอบเอามาติดนะ อันนี้ซื้อได้ที่พารากอน ราคาประมาณ เก้าสิบ บาทนะคะ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ bullet journal ของเราไม่รู้ว่าจะมีประโยชน์มากแค่ไหนนะคะ ก็อยากให้อยากเชิญชวนทุกคนให้มาทำ bullet journal นะ เราอยากจะเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า bullet journal ไม่จำเป็นต้องสวยนะคะ เอาแค่ว่ามันทำให้เรา productive มันทำให้เราจัดการชีวิตตัวเองได้ แล้วก็เราใช้งานมันได้อย่างคล่องแคล่วแค่เนี้ยก็พอแล้วนะคะ